สวัสดีค่ะ ปริชาตินะคะ ปริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าเรื่องของคุณยายคนหนึ่งเนาะ คุณยายตอนเนี้ยก็คือแกอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ สมัยก่อนเลยนะคะ คุณยายสาวๆเนี่ยก็คือเขาไม่อยากจะมีแฟนเป็นคนไทยนะคะ ก็เลยมีแฟนเป็นฝรั่งมาตลอดนะคะ ระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแฟนนะคะ สอง สองถึงสามครั้งนะคะ ทีนี้ตอนที่ว่า คุณยายเนี่ยมีแฟนเป็นฝรั่งเนี่ย ก็เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ของคุณยายเนี่ยเขาก็เสียนะคะ เสียตั้งแต่ตอนที่เขายังอายุน้อยๆ แล้วก็อยู่กับน้องสาวนะคะ อยู่กับน้องสาว ซึ่งน้องสาวเนี่ยก็ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ คุณยายเนี่ยก็มีแฟนฝรั่งส่งเสียเลี้ยงดูน้องสาวให้เรียนหนังสือมาโดยตลอดนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ที่ยายมีแฟนเป็นฝรั่งนะคะ ทีนี้พอเวลาที่มีแฟนเป็นฝรั่งเนี่ย คุณยายเขาก็ซื้อบ้าน ซื้อที่ทางนะคะ เอาไว้ให้น้องสาว และน้องสาวเนี่ยก็คือไปเรียนหนังสืออย่างเดียว คุณยายส่งเสียเลี้ยงดูตลอดนะคะ ต่อมาเนี่ยน้องสาวเนี่ยก็มีแฟนนะคะ แต่งงาน นะ คุณยายก็ดูแลทุกอย่างจนกระทั่งน้องสาวน่ะมีแฟนทั้งหมดสามคน ก็ไม่ได้เรื่องสักคนเลย ทีนี้ก็เลย แฟนคนที่สามเนี่ยน้องสาวคุณยายก็มีลูกนะคะ ผู้ชายก็ไม่ได้ทำมาหากิน ก็ทิ้งน้องสาวยายไป ตั้งแต่ยาย ตั้งแต่เด็กยังแบเบาะนะคะ ก็คือทิ้งไปเลยไม่เคยมาดูดำดูดี ยายก็เลยต้องเลี้ยงทั้งน้องสาว แล้วก็ต้องเลยเลี้ยงทั้งหลานด้วยนะคะ ก็คือส่งเสียเลี้ยงดูตลอด ทีนี้แฟนคนสุดท้ายที่ยายแต่งงานด้วยเนี่ย ก็คือค่อนข้างที่จะมีฐานะเป็นฝรั่งชาวอเมริกานะ ก็คือเขามีบริษัทปลูกสร้างบ้านเป็นของตัวเอง คุณยายเนี่ยก็ต้องช่วยแฟนทำงานด้วย เพราะว่าช่วยกันทำงาน คุณยายก็ไปเป็นลูกจ้างทำงานก่อสร้างนี่แหละค่ะ ที่อเมริกานะคะ ก็คือไปช่วยทำทุกอย่าง แล้วก็ยายคุณยายก็ได้เป็นเงินเดือน สามีคุณยายเนี่ยเขาก็มีบริษัทเป็นของตัวเองใช่ไหม เขาอ่ะคุณยายก็บอกตั้งแต่ต้นเลยว่าเขามีน้องสาวและน้องสาวนะมีลูกอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือทำหน้าที่ดูแลบ้านที่เมืองไทย แล้วก็ ไม่ได้มีงานมีการอะไรทำนะคะ สามีคุณยายก็บอกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเขาก็จะส่งเสียเลี้ยงดูเป็นเดือนๆไป แล้วคุณยายทำงานเนี่ยคุณยายก็ได้เป็นเงินเดือนไป ก็คือสรุปน้องสาว ของคุณยายนะคะก็คือไม่ได้ทำงานก็คือแค่ทำหน้าที่ ดูแลบ้าน แล้วก็ส่วนที่ดินที่ซื้อไว้นั้นนะก็คือก็ปล่อยให้คนเช่า แล้วก็น้องสาวยายเนี่ยก็เก็บค่าเช่า ค่าเช่าที่ไปแล้วคุณยายก็ยังส่งเงินเดือนให้อีกเป็นเดือนๆไป มีรถขับนะคะแล้วก็ลูกสาวนะคะลูกสาวของน้องสาวคุณยายเนี่ยคุณยายก็ส่งเสียเลี้ยงดูให้เรียนจนจบ คุณยายจะต้องช่วย สามีเนี่ยทำงานก่อสร้างนะคะก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้กลับไปเมืองไทยบ่อยครั้งนะคะแต่ยายเนี่ยเล่าให้ฟังว่ากลับไปหนหนึ่งนะคะ กลับไปหนหนึ่งแล้ว หลานของคุณยายเนี่ยนะคะก็คือเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะเพราะว่าแม่นี่ก็คือสปอยหนักยายก็ส่งเงินให้ใช้ก็ใช้สบายเลยนะคะ ยายก็เลยบอกว่าเฮ้ย เองต้องเตือนลูกเองบ้างนะเองต้องสอนลูกเองบ้างนะว่าให้มีสัมมาคารวะให้รู้จักเด็กจากผู้ใหญ่แล้วก็ต้องให้รู้จักใช้เงินให้เป็นไม่ใช่มีอะไรอยากได้อะไรก็จะเอาแต่ใจใช้ใช้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย อ่าแม่เขาก็เลยบอกว่าก็ลูกมันไม่มีพ่อมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละมันก็เอาแต่ใจเดี๋ยวเขาจะบอกให้ ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งนะคะคุณยายเนี่ยเรื่องที่เล่าเนี่ยก็คือมันนานมาแล้วนะคะ มีอยู่วันหนึ่งคุณยายเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเกิดนึกอยากจะกลับไปเยี่ยมบ้านที่เมืองไทยก็คือบ้านเนี่ยเป็นของคุณยายคุณยายซื้อที่ดินก็เป็นชื่อของคุณยายนะคะรถอะไรก็เป็นของคุณยายหมดคุณยายรับผิดชอบเรื่องประกอบประกันอะไรทุกอย่างนะคะ สามีคุณยายเนี่ยก็คืออายุมากแล้วนะคะก็คืออยากจะเกษียณตัวเองแล้วล่ะ แล้วก็จะเอาบริษัทเนี่ย ให้ลูกนะคะให้ลูกดำเนินการต่อก็คือตัวเองเนี่ยก็คือจะเกษียณ ก็เลยอยากจะกลับมาดูบ้านว่าบ้านเป็นยังไงบ้างก็คือตลอดระยะเวลาที่คุณยายมีแฟนเป็นฝรั่งเนี่ยกลับบ้านน้อยครั้งมากแต่ครั้งเนี้ยก็คือจะกลับไปอยู่สี่อาทิตย์นะคะ ก็เลยพาสามีคุณยายเนี่ยไปด้วยคุณยายเนี่ยกับคุณลุงเนี่ยเขามีอุปนิสัยที่ว่าถ้าเกิดว่าทำงานเสร็จแล้วเขาจะชอบกินเหล้า จะชอบสูบบุหรี่นะคะคุณยายเองเขาก็จะเป็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่นะ ทีนี้ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกน้องสาวว่าอยากจะมาอยู่บ้านทักสักสี่อาทิตย์เพราะว่าวางแผนเอาไว้ว่าจะกลับมาอยู่เมืองไทยหรือว่าอาจจะไปอยู่เมืองไทยหกเดือนแล้วก็มาอยู่ที่ต่างประเทศหกเดือน เอ่อรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น คือคุณยายเนี่ยไม่เคยได้จะกลับมาอยู่บ้านเลยส่งแต่เงินนะคะทีเนี้ย คำว่าบ้านของคุณยายมันไม่มีแล้วนะคะน้องสาวเนี่ยน้องสาวคุณยายเนี่ย กับลูกสาวคุณยายเขาก็ถือว่าตรงนั้นเป็นบ้านของเขาเลยเป็นที่ของเขาเลยเขาจะทำอะไรก็ได้ หมายถึงว่าคุณยายเนี่ย ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งเขาว่าให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้เขาถือว่าบ้านเป็นบ้านของเขาและหนำซ้ำเนี่ย น้องสาวของคุณยายเนี่ยเขาก็สั่งสอนลูกเขาว่าเงินที่เงินที่หามาได้เนี่ยก็คือเป็นเงินของพ่อส่งมาให้ทุกคนเข้าใจไหม น้องสาวยายเนี่ยบอกกับลูกสาวว่าเงินที่กินใช้ทุกวันเนี่ย เป็นเงินของพ่อส่งมาให้นะคะไม่ใช่เงินของคุณยาย เขาก็สอนลูกเขาแบบนั้นลูกเขาก็เลยคิดไปแบบนั้นว่าเฮ้ย เงินน่ะไม่ใช่ของป้าหรอกพ่อฉันส่งมาให้ใช้นะและอะไรทุกอย่างเนี่ยของพ่อฉันหมด ในวันที่คุณยายเนี่ยเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านคุณยายเขาก็ชอบสูบบุหรี่คุณยายเขาก็ชอบกินเหล้าดื่มเหล้าก็คือดื่มเหล้าทั้งสามีคุณยายและคุณยายด้วย ทีนี้เรื่องมันก็เกิดนะคะก็คือมันเกิดความกระอักกระอ่วนใจนะคะหลานสาวก็ไม่ชอบที่ป้าจะมาอยู่ที่บ้าน ก็คือเขาสองคนแม่ลูกก็ไม่ชอบที่คุณป้ากับคุณลุงจะมาอยู่ที่บ้านมานอนที่บ้านนะคะ ก็ ก็คือมันเข้ากันไม่ได้อะมีอยู่วันหนึ่งก็คือเอ่อคุณลุงกับคุณยายนะก็กินเหล้าเมา ทีนี้หลานสาวน่ะก็เลยพูดพูดแบบไม่เกรงใจป้าเลยนะ ก็คือพูดกับแม่เลยแบบไม่เกรงใจป้าเลยว่า หนูไม่ชอบเลยแม่ ทำไมจะต้องมาดื่มมากินมาเมาหนูอายเพื่อนหนูอายชาวบ้านแถวนี้ใครๆเขาก็ว่าป้าหนูทั้งนั้นว่าป้าหนูเป็นผู้หญิงขายตัวเลยมีผัวฝรั่งหนูก็ไม่ชอบแล้วป้านะพูดแต่ภาษาลาวภาษาลาวหนูก็ไม่อยากให้ป้าพูดทำไมป้าจะต้องพูดเป็นภาษาลาวกับแม่ด้วย แล้วก็เอะอะเสียงดังสูบบุหรี่เหม็นบ้านหนูไม่ชอบหนูอยากให้ป้าเขาไปอยู่ที่อื่นทีนี้แหละท่านผู้ชม คุณยายก็หมดความอดทน ก็คือไม่ทนแล้ว พูดทุกวันขี้เมาขี้เมาขี้เหล้าขี้ยาผู้หญิงขายตัวไม่อยากให้อยู่ในบ้าน ยายหมดความอดทนเลยทีนี้ยายก็เลยเดินไปที่คุณหลานที่รักนะคะ แล้วก็พูดกับหลานว่า มึงหันหน้ามามองกูนะ ก็อีตัวคนนี้นี่แหละที่ส่งเสียเลี้ยงดูมึงจนกระทั่งมึงเติบใหญ่และมึงก็มีความรู้มีการศึกษาก็กูนี่แหละเป็นคนส่งเงินให้มึง แล้วกูเนี่ยก็เลี้ยงทั้งแม่แล้วก็เลี้ยงทั้งมึงส่งเสียเลี้ยงดูมึงตลอดบ้านแล้วก็ที่ดินที่มึงซุกหัวนอนเนี่ยก็เป็นของกู ของกูทั้งนั้น พ่อมึงน่ะมันไม่มีอะไรหรอกพ่อมึงทิ้งมึงไปตั้งแต่มึงยังแบเบาะมึงกลายเป็นเด็กไม่มีพ่อ พ่อมึงเคยส่งเสียเลี้ยงดูมึงที่ไหนไม่มีมึงจำใส่กะลาหัวมึงเอาไว้ว่ากูนี่แหละเป็นคนทำทุกอย่างให้มึงมีชีวิตที่ดีก็กูนี่แหละก็อีกะลีคนนี้นี่แหละอีตัวคนนี้นี่แหละ และทำไมอ่ะกูพูดภาษาอีสานภาษาลาวแล้วมันเป็นยังไงทำไมมึงไม่ชอบ มึงเป็นอะไรของมึง ทีนี้พอยายนะ ระบายความคับแค้นใจเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม น้องสาวยายน่ะ เขาบอกว่า เขาเนี่ยเหนื่อยที่จะต้องทำความสะอาดบ้านดูแลบ้านไหนจะที่ไหนจะทางที่ต้องดูแลโอ้โหยายเดือดมากยายเลยบอกว่าถ้ามึงคิดว่ากูปลูกบ้านให้มึงอยู่แล้วมึงเหนื่อย มึงต้องทำความสะอาดมึงต้องดูแลที่กูซื้อไว้เป็นสิบยี่สิบไร่มึงให้คนเช่าแล้วมึงก็เอาเงินมากินมึงมาใช้แล้วกูก็ส่งให้มึงใช้อีกเนี่ยมึงเหนื่อยมากใช่ไหม ถ้ามึงเหนื่อยมากเนี่ยนะกูจะขายบ้านแล้วกูก็จะขายที่นะ แล้วเนี่ยมึงก็ไปหากินกันเอง น้องสาวยายก็เลยตอบกลับมาอีกว่า ก็มีผัวฝรั่งรวยน่ะ ก็แบ่งแบ่งกันใช้มันจะเป็นอะไรแบ่งให้หลานใช้แบ่งให้หนูใช้จะเป็นอะไร ยายก็เลยบอกว่าได้ถ้ามึงคิดว่าขอเงินฝรั่งเนี่ยมันง่าย กูไปอยู่อเมริกาเนี่ยกูทำงานช่วยเขากูถึงได้ตังค์แต่ถ้ามึงคิดว่ามึงขอเงินฝรั่งง่ายๆเนี่ย มึงก็ไปหาผัวฝรั่งนะแล้วมึงก็ขอเงินเขาเอามาให้กูบ้างกูเลี้ยงมึงมาเนี่ยตั้งแต่เล็กแล้วกูเลี้ยงลูกมึงด้วยมึงไปหาผัวฝรั่งเนี่ยเอาเงินมาให้กูบ้างสิ ถ้ามึงคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นน่ะมึงทำเลย เดี๋ยวกูจะขายบ้านเดี๋ยวกูจะขายที่ดินนะ แล้วมึงเนี่ยก็ไปหาผัวฝรั่งแล้วก็มาเรียกเอ่อแล้วก็มาเลี้ยงลูกมึง ยายเขาก็เลยบอกกันน้องสาวเขาไปว่า ขนาดภาษาอีสานภาษาลาวภาษาบ้านเกิดเนี่ยมันยังไม่กล้ายอมรับมันยังรับไม่ได้เลยแต่ถ้ามึงจะต้องไปขายตัวแล้วมีผัวฝรั่งเนี่ย แล้วลูกมึงเนี่ยจะยอมรับว่ามึงเป็นแม่ไหม มันจะเลี้ยงมึงไหมมันจะดูแลมึงไหมมันจะรักมึงไหมมันจะเห็นว่ามึงเป็นแม่ไหมขนาดภาษามันยังลืมตีนเลยถ้ามันไม่ให้กูพูดภาษาลาวและมันบังคับมึงไม่ให้พูดภาษาลาวได้เนี่ยนะมันก็ไปตายแล้วเกิดใหม่ไม่ต้องมาใช้นามสกุลพ่อกู มันจะไปอยู่ที่ไหนก็ให้มันไป อีเด็กแบบนี้แล้วมึงเป็นแม่มึงก็ต้องบอกลูกมึงก็ต้องสอนลูกด้วยไม่ใช่มึงให้ลูกมาสั่งสอนมึงมึงก็ไม่ต้องไปเป็นแม่มันแล้วให้มันมาเป็นแม่มึง ยายก็ใส่จวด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 จนร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลเป็นแถวๆแล้วเนี่ยหลานสาวคุณยายก็เลยถามว่าอะไรทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ของพ่อเหรอเป็นของเป็นของป้าเขาหมดเลยเหรอ เขาก็เลยตอบว่าใช่ เพราะว่าเขาไม่มีพ่อพ่อเขาทิ้งไปตั้งแต่เด็ก ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเพราะว่าคุณยายแกก็เลยบอกว่า เหนื่อย ที่จะต้องมาเป็นเมียฝรั่ง เหนื่อยที่จะต้องมาหาตังค์ แล้วมันก็น้อยใจ ที่น้องสาวยายอะไรอะไรก็ผัวผัวรถผัวซื้อไปบอกชาวบ้านว่ารถผัวซื้อให้ที่ดินตรงนี้ผัวซื้อให้มันไม่ใช่ผัว มันเป็นยาย ยายน้อยใจตรงนี้ทำไมอ่ะเป็นน้องสาวทำไมไม่เห็นเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ย ของพี่สาวฉันซื้อนะอะไรก็ของผัวหมด ไม่มีของยายทีนี้นะ ถ้าเรารู้เลยนะว่าคนเนี่ยจะมาคอมเมนต์เราตรงนี้เนี่ย มีด้วยเหรอคนที่ไม่อยากให้พูดภาษาอีสานภาษาลาวเนี่ยเราจะเล่าให้ฟังนะถึงเรื่องตรงนี้นะเราเนี่ยเชื่อยายเลยเราเจออยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนเรียนโรงเรียนประถมด้วยกันโอ้โห แม่เราเนี่ยเป็นคนอีสานเป็นคนบุรีรัมย์แล้วแม่เราเนี่ยนะเขาไม่ได้พูดภาษาอีสานและก็ไม่ได้พูดภาษาเขมร ชนพื้นบ้านแม่เราเนี่ยพูดภาษาส่วยแต่เราไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักไหมแต่แม่เราพูดส่วยแล้วเวลาที่แม่เราเนี่ยไปตลาดหรือไปเจอคนที่เป็นส่วยด้วยกันเขาก็จะพูดภาษาส่วยเราก็ยืนอยู่ตรงนั้น เราน่ะเป็นเด็กเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งแม่ว่าแม่ห้ามพูดภาษาอีสานนะแม่ห้ามพูดภาษาส่วยนะถ้าเราลองไปสั่งแม่เราอย่างนั้นนี่แม่เราโบกสะบัดหน้าแหกนะคะ เราเนี่ยมีเพื่อนอยู่คนนึงเรียนประถมด้วยกัน แม่เขาก็จะขี่มอไซค์มาส่งหน้าโรงเรียนทุกคน เสร็จแล้วเขาก็จะพูดกับแม่เขาอย่างนี้ อีแม่บ่ต้องเว้าเล่าเด้อหนูบ่มักหนูอายหมู่ว่าสั้นว่า เราหันไปมองมันโอ๊ยอีห่ามึงเอ้ยเราคิดในใจนะ เราเนี่ยนะก็คิดว่ามันแปลก ทีนี้พอเราไปในโรงเรียนเนี่ยไปนั่งเรียนหนังสือด้วยกันเนี่ย เขาเราก็จะมีเพื่อนอยู่คนนึง เพื่อนเราเนี่ยก็จะพูดภาษาอีสานเหมือนกันทีนี้พอไปนั่งเรียนนั่งอยู่ใกล้กันนะคะ เรานะไม่เคยพูดเขาแล้วเพราะเราส่วนตัวเราเราไม่ชอบเรามีความรู้สึกเฮ้ยมันแปลกทีนี้พอเราไปนั่งเรียนหนังสือเราก็จะมีเพื่อนอีกคนนึงเขาก็ชอบพูดภาษาอีสานกับเรา แล้วเขาเนี่ยก็พูดส่วยได้ด้วยเพราะแม่เขาเนี่ยเป็นคนทางแถวๆนั้นเขาก็จะพูดกับเราเวลาเขานินทาใครเขาจะพูดภาษาส่วยมาน้องมาแนงมาน้องมาแนง เราเองเนี่ยเราก็เข้าใจแต่เราพูดไม่เป็นหรอกภาษาส่วยภาษาลาวเราก็พูดได้นิดหน่อย มันเดินเข้ามาหาเรา ปาริชาติทำไมเธอจะต้องเอ่อพูดภาษาอีสานทำไมเธอต้องพูดภาษาลาวเราก็เลยถามว่าแล้วมึงเสือกอะไรด้วยวะมึงจะไปไหนมึงก็ไปมึงไม่ต้องมายุ่งกูจะพูดภาษาอะไรก็เรื่องของกูแม่กูภาษาแม่กูภาษาพ่อกูทำไมอ่ะมึงจะทำไมอ่ะมึงไม่อยากฟังมึงก็ไปเรียนข้างนอกเราก็พูดอย่างนี้มันร้องไห้ไปฟ้องคุณครูว่าเราด่ามันโอ้ยเราอยากจะเอาขาดีดมันออกไปจากนอกโรงเรียนกลับมาถึงเรื่องคุณยาย คุณยายเขาคิดว่าเขาผิดเองล่ะที่เขาเนี่ยให้เงินน้องจนเคยตัว แล้วน้องเองก็ไม่เคยจะได้ทำอะไรเลยยายส่งเสียเลี้ยงดูตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยได้ทำอะไรนะคะจนกลายเป็นว่าเขาทำอะไรไม่เป็นเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทีนี้แหละยายก็เลยตัดสินใจขายบ้านนะคะ ตัดสินใจขายบ้านแล้วก็ขายที่ด้วย ยายบอกว่าไม่ได้ใจดำแต่ว่า จะต้องทำให้มันรู้กันว่าถ้าไม่มีเขาแล้วเป็นยังไงให้ไปหากินเอาเองแล้วหลานสาวยายเนี่ยก็คือเรียนจบแล้วปริญญาตรีก็ต้องออกไปหางานหาการทำไปเช่าบ้านอยู่ดูซิว่ามันเป็นยังไงมีแต่คนคอยส่งเงินให้ใช้แล้วเขาก็ไม่รู้จักอะไรก็เลยกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ย รวยตัวเองมีเงินต้องใช้ของแพงๆไม่เคยที่จะช่วยประหยัดอะไรทั้งนั้นนะคะทีนี้ ยายเนี่ยนะ เขาก็เลยบอกว่า ตัวเขาเองนะเขาเรียนหนังสือเขาจบแค่ป หกแค่นั้นแหละเขาก็เรียนไม่สูงหรอก แต่ว่าน้องสาวยายเนี่ยกับลูกสาวเขาเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีนะ แต่ยายบอกว่าบางครั้งเนี่ยการศึกษามันก็ไม่ทำให้หมาดีขึ้น คนมีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดมันก็มีนะคะ คือหลานสาวยายเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมาตลอดเพราะว่ายายเขาก็ spoil แม่เขาก็ spoil ไม่บอกไม่สั่งสอนลูกอะไรทั้งนั้นก็คือลูกว่ายังไงก็ว่าตามไม่กล้าขัดใจลูกลูกก็ตะคอกเอาตะคอกเอาอันนี้ยายเล่านะคะมันเลยกลายเป็นเหตุว่าแม่ว่าไม่ได้ว่าอะไรลูกเตือนลูกอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งก็เลยไปมีแฟนแล้วแฟนเนี่ยติดยาเสพติด วันหนึ่งเนี่ยก็คือเอาเงินมาให้ไม่ได้เพราะว่ายายเขาไม่ได้ส่งเงินให้ใช้ เด็กคนนั้นน่ะที่เป็นแฟนหลานยายอะนะคะก็เลยเอามีดเนี่ย แทงหลานสาวยาย แล้วก็น้องสาวของยายตายคาที่เลยนะคะ ยายบอกว่านี่แหละ คนที่มันไม่รู้จักคิดเนี่ยถึงจะมีความรู้ถึงจะมีการศึกษามันก็จะไม่ช่วยอะไรเลยแล้วยายเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ผิดเองเขาไม่เคยที่จะได้มาสั่งสอนส่งเสียแต่เงินส่งเสียแต่เงินเพราะคิดว่ามีน้องสาวคนเดียวแล้วมีหลานคนเดียวถ้าไม่รู้จักช่วยเหลือพี่น้องจะไปช่วยเหลือใครก็เลยไม่ได้จะมีการอบรมหรือสั่งสอนก็เลยมันกลายเป็นแบบนี้นะคะยายเนี่ยเขาเสียใจมากนะเขาก็เลยต้องเดินทางไปทำศพ หลานแล้วก็น้องสาวนะคะก็คือก็คือมันมันแทงจนไม่มีที่จะให้แทงอ่ะเพราะว่าเขาต้องการยาทีนี้มันไม่ได้มีเงินให้เขาเหมือนก่อนมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเสี้ยนยาแล้วเขาก็เลยฆ่าทั้งคู่ ตายอย่างอนาถนะคะสุดท้ายของคลิปเรานะคะเราเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินมากเอ่อเหมือนคุณยายนะคะเราเป็นคนที่ต้องทำงานแล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยเงินของเราเองไม่ใช่เงินฝรั่งนะคะเราคงไม่มีเงินนะไปเสียให้น้องสาวเรามากมายขนาดนั้นนะคะทีนี้เคยมีคนมาคอมเมนต์เรานะคะว่าการที่เราจะมีญาติหรือมีลูกเนี่ย ก็คือเราจะให้เบ็ดหรือให้ปลาเราเลือกเองนะคะแต่ถ้าเราให้เบ็ดเข้าไปเขาก็จะไปตกปลาหากินได้เองแต่ถ้าเราให้ปลาเขาไปเลยก็หมายถึงว่าเขาจะไม่รู้จักทำมาหากินเขาก็จะมาคอยเอาแต่ปลาเอาแต่ปลานะคะไม่รู้จักทำอะไรอ่ะ ทุกคนจะสงสัยนะคะว่าทำไมเราไม่พูดเรื่องเอ่อ โน้ตนะคะเรื่องเดี่ยวไมโครโฟนนะคะเราไม่พูดนะคะเพราะว่าถ้าพูดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องนะคะทัวร์ก็จะมาลงช่องเราอีกว่าโอ้ยเราอย่างงู้นอย่างนี้นะก็คือเราไม่พูดนะคะใครคิดยังไงใครรู้สึกยังไงก็ตามนั้นเลยค่ะตามที่เขาเดี่ยวไมโครโฟนนั่นแหละต่างคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปนะคะเราเนี่ยฟังเรื่องเดียวกันแต่ความคิดของเรามันอาจจะแตกต่างนะคะเราก็ไม่อยากจะให้มันรถทัวร์มาจอดที่ช่องเรานะคะเราก็ไม่ได้จะชอบที่จะต้องมาตอบคำถามด่าคนนู้นคนนี้มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าประสาทเราจะเสียนะคะสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ